เหมือนเจียงขาคิ้วลวดบาบา
สวัสดีครับอยู่กับผมหาญ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้พามาชม
ต้องหิลานมันติดไป
วัวสายเนื้อนะครับ
เหมือนเจียง
วากิวกระโดนญี่ปุ่นครับ
ที่มันก็ ตัวละใบตูบุญเหมือนเจียงเด้
นี่ครับ
มูลใบตู
ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับ
เป็นโอ้ยวิลวลื่นเลยมันเป็นถุงโอ้เวสเรากีเนาะ ช่วงนี้ เวเดะรูไตหน่อย สมามือเจียเวียนอเจ้จบเจีย แม่เวียนจบเลยตัวกูเวียน อะไรดอกเจ้
นี่ก็เอามาพักในคอกก่อนนะครับ เตรียมส่งลูกค้าครับ
น้ำน้ำเยี่ยมเยี่ยม
นี่ก็อยู่ที่คอกวัยรุ่นสร้างตัวนะครับ บ้านตะอีตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดนะ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ตะอีนครฟาร์มค่ะเจ้ ครับกี่ห้องตะอีนครฟาร์ม
โอ้ย
ฮะ
จะเหยียบหมานะครับเนี่ย
ที่ปรับอันนี
คอกโอ้ย้ตะอีนครฟาร์ม
บาท
อ๋อ กำลังจะตั้งชื่ออย่างเป็นทางการนะครับ <laughs> ตะอีนครฟาร์มครับ
หนึ่งเดียวในประเทศไทยเนาะเมียนร้านตั้งเยอะ
ตกติดล้อก่อนนะง่าย
จบเลย เห็นแล้วเห็นปากกว่านี่แน่นอน
อืม
ไปเลยเจ้าเนื้อ ต้องลองเองก็ส่งนี่ให้คนตะเวนเมียนลึงลวกมาราคา เมียนลึงก็ สามหมื่นหกก็ขายได้
คนเก่ง
อืม แต่นี่เก็บ
ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
แต่นี่ลึงได้เจอตอกแม่นเลย ลึงเรื่องเราเวงกว่า
ตามเรา
อืม